สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ <laughs> งวกซ้ายงวกขวาเพราะปานหมาขี่เรือพี่น้องจ๋า ค่ะยายลินมายืนอยู่ แพแวอยู่ บ้านหลังหนึ่งค่ะ ยายลินมาเฮ็ดงาน ทำความสะอาดส่วนโตค่ะพี่น้อง เอา รถผู้บ่าว ยายลินมาทำงานทำความสะอาดส่วนโตพี่น้องยายลินเลิกงานประจำมื้อนี้นะ ยายลินก็เลยมาต่อหม่องนี้อีก2 ชั่วโมง วิถีทางที่สิรอดเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ยายลินก็สิหน้าลอยๆแหน่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> หน้าเบิดเหี่ยเบิดแฮง พี่น้องจ๋ายายลินมีแนวสิให้เบิ่งค่ะ ตึกน้อยๆหลังนี้นี่ คือสถานที่เฮ็ดงานสถานที่แรกของยายลินที่ยายลินมาเหยียบประเทศอังกฤษนะคะ นี่ตึกหลังนี้ล่ะ ค่ะ แต่ว่าปัจจุบันนี่ เพิ่นเปลี่ยนเป็น ห้อง เอาไว้ให้ ความช่วยเหลือพวก คนอายุน้อยเยาวชนหรือว่าที่มีปัญหา ทางด้านยาเสพติดหรืออิหยังต่างๆนะคะ ตึกน้อยๆหลังนี้เป็นของหลวง เป็นของคอนซิลที่ยายลินทำงานให้ ค่ะ แล้วตึกหลังนี้ในอดีตก็เป็น ในอดีตตั้งแต่ช่วงสงครามพุ้นน่ะค่ะ หม่องนี้น่ะเป็นหม่องที่ คล้ายๆสถานพยาบาล ของทหารนะคะ ผีหลอกยายลินก็อยู่ในนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ยายลินก็สิ พา ย่างไปเว้าไปนะคะ ยายลินจอดจักรยานไว้อีกหม่องหนึ่ง ค่ะ วิธีเอา โตรอดในต่างแดนเนาะพี่น้องเนาะ ได้บาทหนึ่งสลึงหนึ่ง ก็เอาพี่น้องมันเป็น เงินเป็นทองยายลินก็ เฮ็ดให้เพิ่นมา6-7 ปีแล้วล่ะค่ะ2 ชั่วโมงลาวให้ยายลิน25 ปอนด์ ถามว่าเงิน25 ปอนด์หรือเงิน1,000 บาท มันมีค่าหลายหลาย สำหรับคนบ่มีจั่งเฮาเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนบ่มีจั่งเฮา บ้านแถวๆนี้ที่เป็นบล็อกๆนี่ ที่เป็นบล็อกๆอยู่นี่ เป็นบ้านไพรเวทนะคะ สถานที่แห่งนี้ที่ยายลินเข้ามาด้านหลังนั่นก็เป็นของไพรเวทเบิดค่ะ เป็น พื้นที่เช่าส่วนตัวนะคะ ค่ะบ่มีคนบ้าน รัฐบาลอยู่นะคะ อยู่นี่นะ ค่ะ คันอยากเห็นว่าตึกรัฐบาลเป็นแบบใด นั่นพี่น้อง อยู่ใต้ท้องฟ้าสีครามนั่นล่ะ ไลออนวอล์ก ยายลินมาทำความสะอาดอยู่หม่องหั้นเป็นบางครั้งบางคราวค่ะ สิงโตขาวค่ะ ส่วนตึกที่เห็นนั่นก็เป็นตึกอพาร์ตเมนต์แฟลตให้เช่าส่วนโตนะคะ ค่ะ อันนั้นเป็นอพาร์ตเมนต์ส่วนโตค่ะ ของรัฐบาลก็สิเป็นจั่งพี่น้องเห็นนั่นล่ะ มื้อนี้ยายลินสิพาย่างทะลุตึกหม่องนี้ไปห้างสรรพสินค้าสำหรับคนจน <laughs> มีห้างสรรพสินค้าสำหรับคนจนพร้อมพุ้นเด้ ยายลินอยู่อังกฤษนี่ ลอดไปทางใดดี ไปทางนี้ดีกว่าเนาะค่ะเนาะ ทางย่างขึ้นไปนี่ ต้องกวาดเก็บขี้หมาขี้แมวให้หมดนะคะ นี่ล่ะ คนจากบ้านพักฉุกเฉินหม่องยายลินทำงาน เพิ่นก็สิเอามาไว้นี่ล่ะพี่น้อง มาท้อนกัน หม่องใดที่ว่าง หม่องใดที่ล้มหายตายจากก็สิเอามายัดมาท้อนไว้นำหมู่นี้นะคะ นี่ของรัฐบาลของแท้ค่ะ สิอยู่ไสก็ดีเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้เป็นที่ซุกหัวนอนพี่น้อง ขอให้คุ้มฟ้าคุ้มฝน กันหนาวได้ก็ดีเบิด สำหรับยายลินนะคะ บ่ได้ติได้หิว่าสถานที่หม่องหั้นหม่องนี้จะต้องเป็น property ที่เฮาต้องซื้อหานะคะ ขอให้ได้อยู่คุ้มแดดคุ้มฝนได้ ตึกที่พี่น้องเห็นทุกอย่างที่แออัดอยู่นี่ของหลวง หม่องทำงานยายลินหมดนะคะ แต่ว่าอยู่แถวนี้เขาเจ้ามีพนักงานทำความสะอาดส่วนตัวแล้วเรียบร้อย เว้นเสียแต่ว่าเขาเจ้าลาป่วย ยายลินจั่งค่อยสิได้มาเฮ็ดหม่องนี้นะคะ นี่ เบิ่งภายนอกก็ดูดีเด้พี่น้อง แต่ว่าห้องข้างใน ห้องข้างในนี่ๆๆ หม่องพี่น้องเบิ่งอยู่นี่ แออัดขนาดสำหรับห้องเดี่ยวนะคะ สำหรับคนที่เป็นซิงเกิล ถ้าเป็นซิงเกิลมัม ลูกน้อยๆ เพิ่นก็จัดให้อยู่เป็นหลัก เป็นแหล่งเป็นล็อกค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่ แม่นหมดเลยค่ะ บันไดทางขึ้นไปชั้นสองนี่ ย่างหลีกกันบ่ได้เด้พี่น้อง ต้องให้คนหนึ่งลงมาซะก่อน เบิ่งความคับแคบของตึกรัฐบาลที่อยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ บ่ได้อยู่โอโถงโออาใดๆ ทั้งสิ้น โอ้ เพิ่นจัดไฟอย่างงามตัวนี้พี่น้อง โอ้ ยามมื้อแลงคือสิเหลี่ยมยุบๆ งามแท้ โอ้ เฮ้ย เพิ่นจัดไฟอย่างงามตัวนี้ ก็สิย่างลอดออกมาใต้ตึก ตึกแล้ว เอ้า โอ้ พี่น้องเอ้ย เห็นเจ้าของตกกะใจเบิด เกือบแม่นหัวใจวายตาย <laughs> เห็นเจ้าของ ป้ายหม่องยายลิน บริษัทยายลินเฮ็ดงานของหลวงนะคะ ค่ะ หม่องจอดรถนี่ก็บ่ได้จอดฟรีเด้พี่น้อง บ่ได้จอดฟรีดอกค่ะ บ่มีอิหยังฟรี อยู่นี่นะ อยู่ใกล้ๆ นี่ก็สิเป็นผับนะคะ นี่เป็นผับ คนอยู่นี่เพิ่นก็สิมากินมาดื่มอยู่ผับหม่องนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่ายายลินบ่เคยเข้าไปจักเทื่อดอกค่ะ ค่ะ บ่เคยเข้าไปจักเทื่อดอกค่ะ หม่องจอดรถนี่ก็จอดเสียเงินนะคะ แต่ว่าก็สิมีฟรีประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะพี่น้อง 1 หรือ 2 ชั่วโมงค่ะ โอ้ ตึกหลังนั้นกำลังก่อสร้าง นี่คือห้างสรรพสินค้าน้อยๆ ที่พี่น้องเห็นผู้เฒ่ากำลังย่างข้ามทางไปนะ เขาเอิ้นว่า LD นะคะ โอ้ น่ะ ยายลินคือเว้าวะ ยายลินคือเว้าชื่อห้างค่ะ เป็นห้างที่ขายของกินของใช้ถูกๆ ราคาถูกนะคะ ซึ่งคนอยู่อังกฤษเพิ่นสิว่าห้างคนจนพี่น้องค่ะ แต่ว่าสำหรับยายลินบ่ได้คิดว่าจั่งซั้นเด้ อาหารของเพิ่นก็สดสะอาดดี ราคาถูกค่ะพี่น้อง ถูกกว่าห้างสรรพสินค้าหม่องอื่นๆ นะคะ ถูกกว่าห้างสรรพสินค้าหม่องอื่นๆ อู้ ค่ะ ถ้าเฮาไปห้างหม่องอื่นนี่ ซื้อเบิด 30-40 ปอนด์นี่ หิ้วบ่หนักย้อนเด้พี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่เบิด 20 กว่าปอนด์นี่ พายเซพี่น้องจ๋า พายเซ นี่ละ เอาให้พี่ให้น้องเบิ่งถึงหม่องที่ยายลินสิ นับแต่นี้ไปก็สิได้มาช้อปปิ้งอยู่ห้างนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันไกลหม่องยายลินอยู่ มันอยู่ในทาวน์พี่น้องค่ะ ค่ะ ถ้ายายลินเลิกงานมาแล้ว ยายลินก็สิต้องขับจักรยาน ขี่จักรยานมานี่ล่ะ เพื่อที่สิประหยัดเงินในการซื้อกับข้าวกับน้ำต่างๆ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ แต่กี้ยายลินนั่นใกล้ไสก็ซื้อหั้น บัดนี้แพงก็ซื้อ ย้อนขี้คร้านขี่รถ ขี่จักรยานเข้ามาในเมืองนะคะ ค่ะ พี่น้องคะ อันนี้ก็คือแฟลตนะคะนี่ แฟลตเช่าห้องนอนหนึ่งหรือสองห้องนอนก็แล้วแต่นะคะ ตรงนี้นะ เป็นแฟลตให้เช่า ยายลินก็เคยมาเบิ่งลาดๆ เลา หาหม่องสิเช่าอยู่ในแฟลตหลังนี้ แต่ว่าค่าเช่าก็แพง แพงพี่น้องจ๋า แพงซุหม่องซุบ่อนนั่นละค่ะ อพาร์ตเมนต์หรือว่าแฟลตแถวนี้น่าอยู่นะคะพี่น้องค่ะ อพาร์ตเมนต์หรือแฟลตแถวนี้น่าอยู่ค่ะ ค่อนข้างสิเงียบ ส่วนโตดีอยู่ ตอนแรกๆ ยายรินว่าสิพาลูกมาอยู่แถวนี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีหม่องจอดจักรยานพี่น้อง มีแต่หม่องจอดรถใหญ่จั่งซี้น่ะ ค่ะ หลายปีแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มีแต่หม่องจอดรถ บ่มีหม่องจอดจักรยาน ยายรินก็เลยบ่ได้มาเช่าแถวนี้พี่น้อง เป็นตาอยู่อยู่ค่ะ เงียบดีอยู่ค่ะ สามชั้น สี่ชั้น แฟลตตัวนี้ อพาร์ตเมนต์ตัวนี้สิอยู่ในทาวน์นะคะ อยู่ในตัวเมือง อยู่ในตำบลที่ยายรินอยู่ มองไปฝั่งพุ้นก็สิเห็นสปินเนเคอร์ เทอเลอร์อยู่พี่น้องจ๋า ยายรินเอาให้พี่ให้น้องเบิ่งซื่อๆ ดอกค่ะ มื้อนี้ก็เอามาให้เบิ่งถึงหม่องค้าหม่องขายหม่องซื้ออยู่ซื้อกินเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณขอบคุณทุกๆ กำลังแรงกายแรงใจ สู่ผู้สู่คนที่ติดต่อส่งกำลังใจไปให้ทางแฟนเพจยายรินอินดี้ เมียฝรั่งเล่าเรื่องก็ดี แล้วก็ทางช่องยูทูบก็ดีนะคะ ขอให้พี่ให้น้องสู่ผู้สู่คนดูแลสุขภาพด้วยเด้อค่ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้านะคะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย